สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกวันนี้วันที่ 21 ตุลานะครับเป็นวันเสาร์ที่ 21 ตุลา 66วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนสมาชิกมาดูแล้วก็มาติดตาม 4 วันผ่านไปนะครับที่ผมได้ดูแลทุเรียนต้นนี้ จากการที่ผมฉีดปุ๋ยทางใบนะครับ ก็นี่ครับฉีดปุ๋ยทางใบ แล้วบังเอิญว่าปุ๋ยทางใบนั้น คลิปเดิมที่ผมลงไปผมใส่ในเรื่องของ 30 10 10 ของชาลีเฟตนะครับ2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20 ลิตร ผสมกับ อาหารเสริมรองนะครับแล้วก็บวกสาหร่ายอะมิโนแล้วก็บวกด้วย อะบาเมกตินนะครับแล้วผมใส่สารจับใบนะครับของแอปซ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นองค์ประกอบทั้งหลายทั้งมวลนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกได้ดูแล้วบังเอิญว่าวันนั้นผมฉีดนะครับพอฉีดไป1ชั่วโมงผ่านไปที่ผมให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับยอดตัวนี้มันจะโดนลวกๆนะครับมันจะลวกแล้วก็ลวกทุกต้นด้วยนะครับสารเคมีมันไม่เลือกที่จะลวกนะครับมันลวกทุกใบนะครับไปดูคลิปเดิมในรายละเอียดนะครับผมพลิกให้เพื่อนสมาชิกยอดนี้ด้วยครับ พอมาถึงวันนี้บังเอิญว่าหายเพื่อนสมาชิกหาย ยอดนี้ก็หายครับ มันก็คลี่กลางมาแล้วนะครับก็คลี่กลางแล้วบังเอิญว่าหายนะครับ บังเอิญว่าหายมันจะมีผลกระทบที่เป็นในเรื่องของใบอ่อนกับใบดาบนะครับ หายนะครับหาย ผมก็เลยไปศึกษาว่าเอ๊ะทำไมมันจึงหายผมคิดว่ามันจะร่วงแต่บางต้นก็ร่วงนะครับบางต้นร่วงก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่เป็นใบประมาณนี้ร่วงคือมันเหมือนกับโดนน้ำร้อนลวกแล้วก็ ร่วงนะครับ เป็นส่วนน้อยนะครับเป็นส่วนน้อยแต่โดยภาพรวมก็รับได้อยู่นะครับก็ถือว่ารับได้อยู่นะครับในเรื่องนี้ผมก็เลยไปศึกษาว่าเอ๊ะทำไมมันจึงโดนลวกๆแล้วมันทำไมจึงบิดงอใบดาบโค้งเลยนะครับไปดูคลิปเดิมที่ผมให้รายละเอียดไว้แต่ใบที่รู้สึกจะเป็นใบนี้แหละครับใบนี้ก็ลวกที่ผมถ่ายในคลิปแล้วก็ยอดนี้นะครับใบนี้มันคลี่กลางออกมาพอดีนะครับ ประมาณนี้พร้อมกับตัวนี้ด้วยนะครับลวกนี่ตัวปลายสุดท้ายตัวนี้ครับลวกแล้วก็จะเป็นยอดนี้นะครับในคลิปเดิมนะครับก็คือยอดอ่อนตัวนี้นะครับมันคลี่กลางแล้ว ตัวนี้ตอนนั้นมันเป็นใบดาบอยู่นะครับมันก็จะออกลวกๆฉ่ำๆนะครับ แล้วผมก็เลยไปศึกษาว่าเอ๊ะมันทำไมลวกปรากฏว่ามันเป็นสารจับใบนะครับสาเหตุเกิดจากสารจับใบเนื่องจากว่าสารจับใบมันมี2อย่างเพื่อนสมาชิกลองดูดีๆนะครับ ใบนี้ก็ลวกตอนที่ผมถ่ายคลิปนะครับแต่ตอนนี้หายเป็นปกติแล้วนะครับหายเป็นปกติแล้ว ก็สบายใจได้นะครับ ใบอะไรต่างๆมันไม่ร่วงแล้วก็ใบเขียวนะครับประมาณนี้อย่างที่เพื่อนสมาชิกเห็นนี้แหละครับผมไปศึกษาในเรื่องของสาร สารจับใบสารจับใบมันมีสองอย่างนะครับ เพื่อนสมาชิก จับใบที่1ก็คือเพื่อเป็นน้ำมันเคลือบเกาะใบ เพื่อไม่ให้น้ำยานี่มันไหลลาดออกลงมาเร็วเกินไป นะครับ มันก็จะเกาะอยู่ที่ใบเขาจะใช้ฉีดในช่วงของฤดูฝนนะครับ มีฝนลงหรือน้ำค้างลงนู่นนี่นั่นเขาก็จะผสมนะครับ20 น้ำ20 ลิตรผสมประมาณ2 ml 2 cc ประมาณนั้นไม่ให้เกินนั้นนะครับ ส่วนมากผมก็ ใส่แค่ cc เดียว 1 ขวดนี้ใช้ได้เป็นปี 2 ปีนะครับ ก็ต้องดูวันหมดอายุด้วยนะครับ ประมาณนั้น สารจับใบ 1 เป็นประเภทจับใบค้างคานะครับ เพื่อนสมาชิกจับใบค้างคา ให้ไปอ่านแล้วก็ศึกษาข้อมูลก่อนซื้อดีๆนะครับ อย่างที่2นะครับ ผมไปดูเมื่อวานก่อนนี้นะครับ ใน Shopee Lazada มันจะมีรายละเอียดบอกนะครับ ข้างขวดก็บอก 2 เป็นสารจับใบประเภทดูดซึมนะครับ ประเภทดูดซึมหมายถึงว่าเราฉีดตรงนี้มันซึมลงไปข้างหลังใบ นะครับเนี่ยท้องใบมันซึมมาทะลุ ซึ่งวันนั้นนะครับผมก็ใส่สารดูดซึมนะครับ สารจับใบประเภทดูดซึมนะครับ ถ้าเป็นใบอ่อนอย่างเงี้ยมันซึมทะลุเลยนะครับ นั่นคือประเภทที่ 2 มีประมาณแค่ 2 อย่างนะครับ เพื่อนสมาชิกมีแค่ 2 อย่าง ฉีดไปปุ๊บก็คือฉีดด้านหน้ามันก็จะแปะอยู่เฉพาะด้านหน้าเคลือบอยู่นะครับ อย่างนี้ไม่ดูดซึมเช่น กรณียกตัวอย่าง แต่ผมไม่ได้ดูยี่ห้อไว้นะครับ เช่น กรณีตัวอย่างเราฉีดไวออยเหมือนกันมันมีน้ำมันนะครับ มันมีน้ำมันมันก็จะแปะอยู่ ฉีดตรงไหนมันก็จะอยู่ตรงนั้น มันไม่ไหลทิ้งหนีนะครับ มันไม่วิ่งหนีว่าอย่างนั้นนะครับ มันก็จะอยู่ที่หน้าใบถูกตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น โดนสัมผัสกิ่งก้านแบบนี้มันก็จะอยู่นะครับ โดยใช้เวลานานหลายชั่วโมงนะครับ เป็นวันเป็นคืนนั่นแหละครับ มันอยู่ได้ นั่นคือประเภทสารจับใบทั่ว ๆ ไปนะครับ ส่วนประเภทอย่างที่2ที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ ฉีดปุ๊บ จากหน้าใบนะครับ ทะลุท้องใบนะครับเนี่ยฉีดมันจะซึมเข้าหากัน มันเป็นเหตุผลอย่างนี้นะครับ ก็เป็นต้นเหตุของสารจับใบนะครับ เราดูไม่ดีนะครับว่าแบบไหนเราควรฤดูไหนช่วงไหนเราใช้แบบไหนอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กรณีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันออกใบฉ่ำนะครับ เกิดจากเราผสม EC สารเคมีที่เป็น EC วันนั้นผมผสมกับไต อะบาเมกตินนะครับอะบาเมกตินนะครับ ผมใส่อะบาเมกตินฉีดมาด้วยนะครับ มันก็เลยกลายเป็น EC บวกกับ สารดูดซึมนะครับ สารดูดซึมก็คือสารจับใบที่เราเรียกทั่วๆไปว่าสารจับใบ จริงๆก็สารจับใบประเภทดูดซึม ชื่อเต็มๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็เลยทำปฏิกิริยาเพิ่มประสิทธิภาพมากกว่าเดิมนะครับ มันก็เลยทำให้ยอดที่เป็นใบดาบพวกนี้มีปัญหานะครับใบดาบแบบนี้มันก็จะดูฉ่ำๆนะครับ ดูเหมือนกับโดนน้ำร้อนลวกประมาณนั้น ถ้าเพื่อนสมาชิกที่เข้า มาใหม่นะครับ หรือปลูกทุเรียนใหม่ยังไม่มองไม่เห็นภาพในสิ่งที่ผม แชร์ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพหรืออย่างนั้นก็ย้อนไปดูคลิปเดิมนะครับ ที่ผมได้ถ่ายไว้นะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ และวันนั้นผมก็ได้ถ่ายในเรื่องของตัวนี้ครับเพื่อนสมาชิกผมตัดแต่งกิ่งพอตัดแต่งกิ่งดูอาการนะครับ ผ่านไป 4 วันหรือ 5 วันผมจำไม่ได้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ มันก็ใบกิ่งก้านก็รู้สึกว่าชูชันมากกว่าเดิม แล้วก็ ดูเหมือนจะสมบูรณ์มากกว่าเดิม เนื่องจากว่ามันไม่มีใบประเภทที่แย่งอาหารนะครับ ก็เหมือนเขา ให้น้ำก็ดีให้ปุ๋ยให้อาหารอะไรลงไปเขาก็ได้รับเต็มที่นะครับ นี่คือเป็น ผลดีนะครับ หรืออานิสงส์จากการที่เราไปแต่งกิ่ง แฝงกิ่งที่มันไม่สมบูรณ์กิ่งเขาเรียกว่ากิ่งกาฝากออกนะครับ มันก็เลยดูสมบูรณ์ ทุเรียนก็จะโตเร็ว อันนี้เป็นหลักการและทฤษฎีทุกสวนเขาจะพูดเหมือนกันนะครับ การแต่งกิ่งทำให้กิ่งโตทำให้ทุเรียนโตเร็วนะครับ แล้วผมก็จะซูมเข้ามาตรงนี้นะครับ อีกเรื่องนึง ตรงนี้นะครับที่ว่ามันเป็นฉ่ำนะครับก็ฉ่ำผมเอาปูนวันนั้นผมใช้ปูนกับ แมนโคเซปบวก ไซหมอกซานินนะครับ มาทา แล้วผมก็กลัวมันไม่หาย ผมก็ไป ซื้อเมทาเล็กซิลนะครับ ผสมน้ำก็เอา นี่มาทาแห้งแล้วนะครับ แห้งแล้วตรงนี้แห้งแล้ว ผมก็เลยทาที่เหลือผมก็เลยทาทั่วๆไปนะครับ ทาโคนต้น เสียดายยา <laughs> ก็ทาทั่วๆไปกันไว้นะครับ ก็ประมาณนี้จริงๆผมเห็นกิ่งนี้มันต่ำนะครับ พอเอามีดเฉือนดูตรงนี้แล้วมันไม่เป็นเชื้อราลามมากิ่งนี้ผมเลยไม่ตัดนะครับ ก็เอาไว้ก่อน เพราะว่าให้เขาช่วยสังเคราะห์แสงนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวถ้าสมมุติว่ามันไม่โอเคดูแล้วทรงมันไม่สวยหรือว่า มันไม่สมบูรณ์ก็หรือมันอาจจะต่ำเกินไปก็ค่อยตัดทีหลังประมาณนี้ก็รอดูอาการเขาก่อนก็คงเป็นประมาณนี้นะครับ ที่จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับทราบนะครับ ก็จากนั้นก็คงจะขออนุญาตในเรื่องของใส่ดินปุ๋ยหมักที่โคกจนกว่าจะ ถึง2 โมงเช้านะครับ หรือ3 โมงผมก็จะยิงสปริงเกอร์รดน้ำทุเรียนอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากฝนไม่ตกมาเป็นสัปดาห์แล้ว ก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ